สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่จริง
วันนี้
กล้าที่จะแบบไม่ใช่ติ่งพูดออกมาได้ยังไงคะคุณเต้ย
วันนี้เราก็เป็นการขอร้องเพื่อนๆทุกคนอีกแล้ว
ขอร้องแกล้ง
ขอร้องมาก
ขอร้องเก่งจริง
ร้องด้วย
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าน้องๆ Stray Kids เนี่ยเขาปล่อยเพลงเป็นเป็นเหมือน เอ็ม วี ใหม่ออกมา
เป็น
ซึ่ง
ปล่อยเก่งมากจ้ะ
ซึ่งเอ็ม วี เนี้ยมันเป็นเหมือน เอ็ม วี ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์
ที่มาจากอะไรเว็บ
อ่าฮ
เออ
ตูนใช่
เว็บ
ะ
ปะ
ตูนใช
ใช่ใช่ใช่
Pop Out Boy นะครับ
่
ซึ่งชื่อเพลงว่า Hello Stranger ใช่
Hello Stranger
ซึ่งปล่อยมาแบบเร็วมาก ปล่อยมาเมื่อกี้นี้เลย
ก็ขอทำเลย
ขอทำเลย
ขอทำเลย
นัดคิวเพื่อนบอกว่าทุกคนคะ เราจะต้องมาทำการอวยยศน้องๆ Stray Kids
ไม่ไม่งั้นจะทำคนเดียวอัดคนเดียว
เออไม่งั้น <laughs> ใช่
คือถ้าเพื่อนไม่ว่างก็คือจะนั่งตั้งกล้องคนเดียวแล้วจริงๆทุกคน
จะนั่งอัดคนเดียวแล้ว
เพื่อนสงสารก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวกูมาเป็นเพื่อน
จริง เออเต้ยอย่าอย่าวู่วามเดี๋ยวกูมา
เออมา
ใช่นั่นแหละ ซึ่งเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูเลย ทุกคนเรากลั้นมากเพราะจะมาดูพร้อมกับทุกคนในวันนี้เนาะ
ซึ่งหน้าปกอ่ะคือมันไม่ไหวต้องกดเดี๋ยวนี้เต้ยนานกว่านี้ไม่ได้แล้วก็คือ
ไหวแล้ว
ใช่
ฮยอนจินเมนฉันเองนะจ๊ะ
ฮยอนจิน ถูกต้อง
เขิน
เอาล่ะทุกคนเราพร้อมแล้วใจเรามันตุบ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 ไปดูกันเลย
พูดไม่รู้เรื่อง ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
จิ้มหน้าน้องลงไปแรงๆเต้ย
ปึ้ง Hello Stranger
Stranger จ้ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
โอ้ยเท่อะในลิฟต์ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะในลิฟต์อุ้ย
แต่งตัวเท่กันจังเลยอะ
บางชาน
ว้าวมีค่ะคุณดีที่แบบ
โอ้ยน้องฮัน
น้องฮันเท่มาก
ฟิลิกไม่ไหววะ
ฟิลิกซ์ไม่ไหว
ดูเสียงดิ
เสียงแบบ
ใช่
โอ้เสียงเท่จังเลยอะ
เสียงแบบหลงแล้วนะ
โคตรดีอ่ะ
ว้าว
โอ้
โอ้ยใส่ควันด้วยอ้อม
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยบางชานโอ้ยซึงมินน่ารักมาก
บางชานเท่มากอ่ะ
มากน้องฮันน้องฮันน้องฮันหูฟิลิกโห
โอ้ยไอเอ็นน่ารักจังเลย
ไอเอ็นดีมาก
โอ้ยนี่ไง
น้องทุกคนมีสีเป็นของตัวเองเลยอะ
ใช่ใช่ background จะเปลี่ยนไป
ลีโนคุณคุณดงโดนลีโนตกนะ
อุ้ยเพลงดีอ่ะ
โอ้ยบางชานโอ้ยน้องโอ้ยน่ารักจังเลยอย่ายิ้มมันเขิน
เออทำไมพี่ต้องน่ารักอะ
แล้วมาต่อกันด้วยนะคู่กูอะ
โอ้ยชังบิน
ชานบิน
โอ้ยน้องไอเอ็นน่ารักเนาะ
เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
หูชอบที่เขาเล่นกับแสง โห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  อีเตอร์อีเตอร์อีเตอร์
ใส่ใส่บินนี่น่ารักมาก
ธรรมดาไหมอ่ะก็ไม่ปะ
ว้าว
โหเนี่ยน้องคนเนี้ย อุ้ยชอบเพลง
โอ้ย
ใช้แสงดีจริง
จริง
ใช่
ๆมีเงา
ใช้แสง
มีอะไร
ใช้แสง
เออ
ถ่ายง่ายมากแต่แบบเล่นแสงเอา
โอ้ ฟิลิกแบบว่าเมื่อกี้ น้ำพัน
โอ้ยน้ำมันหลายฉากหลายสีเยอะนะ มันเป็นฉากขาวปะวะ
ใช้แสงเอาใช่ไหม
โอ้ยมึงเขาเท่มาก
เท่เท่เท่
เท่มาก โอ้ย
อันนี้เหมือนเซ็ตเหมือนเป็นลิฟต์ป่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โห
เออลิฟต์จริงๆด้วย
feel แบบลิฟต์ขนของส่งของอะไรอย่างเงี้ย
ลิปปิดปะ ไม่ไม่ต้องปิด
โห
โอ้ย
โห ชอบอีกแล้วคือแบบ
ชอบปะ
เฮ้ยแบบ
อึ้งอึ้งอึ้ง
ชอบอีกแล้วอะ
เอาเอาตรงป้าคือแบบว่า เอ็ม วี เนี้ยเราอย่างที่รู้ว่าเป็นเป็นแบบเพลงประกอบซีรีส์แต่ว่าพอแต่การที่มี เอ็ม วี ออกมาเรารู้สึกแบบว้าวซ่ามาก
ฉ่ำวาวทุกคน
ฉ่ำว้าวและคือ เอ็ม วี อ่ะเอาตรงแม้มันมันคือเป็นฉากสี
ไม่มีอะไรเลย
เออใช่
อืม
สลับกันไปแต่ทำไม
มีแค่นั้นเลย
ใช่
มันดูดีมากดูเท่มาก
ใช่
และด้วยการเล่นเล่นแสงเล่นสีของ
ใช่เล่นแสงเก่ง
เอ็มวีอ่ะ
การตัดต่อ
เออ มัน perfect มากการตัดต่อแล้วเรื่องของมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยการการการสวิตช์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
มันลงตัวมากเลยทุกคน
จริงแล้วว่าเพลงดีมากคือติดหูมากแบบ
ไม่ต้องมีเซตอะไรเลย อ่ะใช่
Hello Stranger อะไรอย่างเงี้ยเออ
Stranger
เฮ้ย
ไม่ไหว
ดีอีกแล้ว <laughs> ดีอีกแล้ว
ไม่ไหว
ฟังแล้วแบบน่ารักทุกคนเลยอ่ะ
แล้วสีของแต่น้องแต่ละคนอ่ะ
ใช
ใช่ก็จะสี
ก็สื่อถึง
่
แตกต่าง
ตัวเองแบบ
อืม
มันเออ
มันเข้ากันไปหมดเลย
ฮยอนจินสีแดงคือมันใช่มากอย่างเงี้ยคือแต่ละคนมันสีมันตรงกับ character สีมัน
ใช
เขาเขา
่
แทนอืม
สาด แบบแสงไปแล้วแบบมีเล่นทำให้
เป็นแฟลชปะ
ใช่
มันเกิดเงาโน่นนี่นั่นกับหน้าอะไรเงี้ยแล้วมัน
ถูก
แล้วแล้วเราอ่ะ
แบบดีมากเลยอ่ะ
ดีมาก
แล้วเราก็ชอบมุมกล้องที่มันเอียงอ่ะ
อืมอืมอืม
มันดูเท่มากเลยนะคือมันมันไม่ปวดหัวมันแต่มันแต่มันทำให้น้องดูเท่
ใช่ StrayKids เด่นเรื่องมุมกล้อง
อ่ะใช่
มากๆตั้งแต่ตืด
หลายหลายเอ็มตั้งแต่เออเออ
ตืดตืด
ตืดตืด
เอียงเอียง
ใช่คือเขารู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์ของวงเลยอะมันจะต้องมีเรื่องมุมกล้องเรื่องแสงสีอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวทุก เอ็ม วี เลยแล้วอันเนี้ยคือ
จริง
เฮ้ยชอบมากอันนี้กลับมาว้าวซ่าเหมือน
อืม
feel เหมือนดู GodsMenu อีกรอบนึงอะ
อืม
ใช่
คืออย่างตอน Blue Prince หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเราได้แบบได้
มันสดใส
รีแลกซ์ใช่
พักแล้วไม่ได้จะต้องไปคิดอะไรเยอะ Easy ก็แบบ feel feel คิดออกปะแต่เนี้ยมันกลับมาแบบเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอีกรอบ
จริง
แต่ว่าอันเนี้ยมันดูเป็น
นึง
เอ็ม วี ที่ไม่ได้แบบมีเรื่องราวอะไรเหมือนเอ็ม
ใช่
วีอื่นๆเนาะ
ใช่
ใช่
เห็นน้องอย่างเดียวก็คือว้าวแล้ว
ก็คือจบปะ
คือว้าวแล้ว
ใจเราอ่ะแบบ
เหลวเหลว
มันมันได้เติมเต็มอ่ะ ความรู้สึกดีๆมันถูกเติมเต็มในหัวใจจากการที่ได้ดูน้องอ่ะทุกคน คือแบบว่า
ไม่ไหว
แล้วจะบอกว่าตอนเนี้ยคุณดนเนี่ยก็โดนตกมาที่เรียบร้อยโดนใครตกคะลีโน่ค่ะ
No เตยเรื่องเมนได้ยังดีกว่า
เรื่องไม่ได้แต่ชอบ ไอ เอ็น
นั่นไงว่าแล้ว
เออ
บอกบอกไว้ตรงนี้ว่าชอบ
หนูชอบไอเอ
ไอ เอ็น น้องน่ารักมาก
ส่วนเราก็คือฮยอนจินกับฟิลิกนะคะโดนแล้ว
ใช่
เออ
จริงๆแบบไม่
เออ
ใช่คือดีมากๆทุก
ไหว
อ่าฮะ
คนแล้วคือแบบเราประทับใจน้องๆ Stray Kids มาก อย่างที่ทุกคนรู้เนี่ยแบบว่าโดนตกหนักมาก move on ไม่ได้กลับมาบ้านก็คือ
นั่งดูทั้งวันทั้งคืน
นั่งดูทั้งวัน แล้วพอพอแบบเราก็ติดตามแบบเพจว่าน้องมีอะไรใหม่ๆปล่อยออกมาแล้วพอเห็นว่าอันเนี้ยปล่อยออกมาบอกเพื่อนเลยว่าต้องมาทำต้องมา
อ่าฮะ
ต้องทำเท่านั้น
ทำใช
ไม่ทำไม่
่
คือแล้วเป็นวงที่เรารู้สึกว่าแฟนคลับน่าจะ
ได้
enjoy กับการตามน้อง่มากเพราะว่าเป็น
ใช
จริง
วงที่มีคอนเทนต์ให้ดูตลอด
จริง
หูเยอะนะ
แล้วตัวน้องเองก็มีเสน่ห์มากคือบนเวทีบน
ชอบ
stage หรือว่าหลังบ้านอะไรเงี้ยคือมันน่ารักมากคือไปตามดูคลิปเพราะว่าเต้ยส่งคลิปให้ตลอด
ใช่เพราะเต้ยส่งคลิปมา
มันก็คือน่ารักมากคือความเป็นน้องมันน่ารักจริงๆว่ะทุกคน
น้องน้องน้องแฟนคลับน่ารักด้วย
วันก่อน
จริง
วันก่อนนั่งตรวจงานอยู่ที่โต๊ะทำงาน
อ่า
นักเรียนมาบอกว่า นักเรียนมาส่งงานแล้วบอกว่าครูคะครูฟัง Stray Kids ด้วยเหรอคะ ก็บอกว่าใช่ค่ะครู main น้องฮัน
หนูเป็นใครคะ
หนู นักเรียน main ซึงมิน
น่ารัก
ตลกมากทุกคนนั่นแหละ ก็หวังว่าเด็กหลงจะทำให้ทุกๆคนหลงไปเหมือนกับพวกเราแล้วก็
ถูก หวังว่าสเตย์จะชอบคลิปนี้ด้วย
ดีใจที่เออจะชอบคลิปของพวกเราแล้ว
อืม
ถ้าเกิดน้องๆ Stray Kids มีอะไรออกมาอีกเนี่ย เราก็ทำอีกแน่นอน ไม่ปล่อยให้พลาดเลยนะคะทุกคน
ปล่อย เอ็มวี เก่งมากจ้า
ใช่ดีใจมากเลยอะเหมือนแบบ
จริง
ดีใจมาก
มีน้องแฟนคลับแบบมาเมนใช่ป่ะขับมากน้องบอกว่าอ๋อพี่เพิ่งตามใช่ไหมคะสู้ๆนะคะหนูตามมานานแล้วหนูก็ยังตามไม่ทัน
เพราะว่าหนูตามมาตลอดหนูยังตามไม่ทันเลย
ใช
คอนเทนต์เยอะมากแต่แบบ
่
happy มากเลยแบบ
happy มาก
ใช่ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ไลค์ค่ะ
กระแชค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้พวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็มาพูดคุยกับพวกเรานะคะและติดตามข่าวสารได้อีกทั้งสามช่องทางนะคะทั้งทาง
ทางโอ้
Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ชื่อ
Watchwhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย รักมากที่สุดในโลก
Hello Stranger
เออ
ฝาก playlist Stray Kids ด้วยนะจ๊ะ
โอ้